หากท่านกำลังมองหาเว็บไซต์ขายบัตรเติมเกมออนไลน์หรือว่าไอเทมโค้ดเกมไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี เกมออนไลน์หรือว่าบริการเติมเกมที่ราคาถูกสุดในประเทศไทยนะครับต้องเว็บนี้เลยนะครับขั้นเทพนะครับอย่าลืมมาใช้บริการนะครับบอกเลยว่าใช้ดีจริงครับ
สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ ยี่สิบสาม ด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาเฉลยคำตอบอีกแล้วนะครับ แต่ที่จริงวันนี้ว่าจะไม่มาแล้วนะครับ ก็คือบอกไว้แล้วว่าจะไม่มาเนาะ เพราะว่าทุกคนน่าจะครบแล้ว แต่ว่าไปเห็นคอมเมนต์นะครับ น้องบอกพี่ผมเพิ่งได้สิบเอง เฮ้ย เองเพิ่งได้สิบเองเหรอ แสดงว่ามาดูคลิปช้านะครับ เพิ่งรู้กิจกรรมหลังคนอื่นเขาเลยนะ ก็เลยอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว วันนี้นะครับจะทำให้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะ อ่า เพราะว่าได้คะแนนไปก็ไม่รู้จะไปทำอะไรแล้วเนาะนะครับ นี่นะครับ กดเข้ามาเลยนะครับ วันนี้นะครับผม อันนี้ของผมได้สิบเอ็ด เพราะว่าผมไม่ได้เล่นหมด อันนี้นะ ผมไม่ได้ทำภารกิจที่สามของทุกวันนะ ก็เลยประมาณนี้นะครับ อ่า โอเคครับผม ก็มันก็ไม่มีอะไรใช่ไหม มันตันที่ สิบสอง คะแนนนะครับ ก็คือมาตอบคำถามกันเนาะ มีการแข่งขันทั้งหมดกี่เกมในรอบ grand final นะครับ ก็ เอ่อ ทุกครั้งเนี่ยที่มีการแข่งขันนะ มันจะมี หก ครั้งนะครับผม หก เกมนะครับผม อ่า สี่เกมนี่ไม่น่าใช่นะครับผม อ่า จะมี หก เกมนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาตอบกันว่าถูกหรือเปล่า เฮ้ยแต่สี่เกมก็น่าจะใช่ แต่ว่า สี่ เกมไม่ใช่นะ ปกติเคยเห็นมันหกนะครับ ถ้าเป็นการแข่งขันใหญ่ๆอย่างเงี้ยเนาะ นะครับ โอเค มา มาดูกันนะครับผม ปั๊บ อ่า ถูกนะครับ เป็นหกนะครับผม โอเคครับผม ก็ประมาณนี้ ผมก็รับบัตรเป็นชื่อได้แล้ว นี่นะครับผม โอ้โห จะเปลี่ยนชื่อก็เปลี่ยนได้แล้วนะครับ ตอนนี้นะ โอเคครับผม ก็ อ่า ลองรับวันนี้ดูก่อน นี่นะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ หากผิดพลาดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับที่มารับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย